การเปลี่ยนไปในปัจจุบันเนี่ยมันเร็วกว่าในยุคสมัยก่อน
สำคัญที่สุดเลยเนี่ยต้องพิจารณาก่อนว่าเราอยากจะทำอะไรไปทางไหน
Unlearn สิ่งเก่า Relearn assumption ใหม่ๆ Upskill Reskill
คุณต้องเรียนเพื่อให้รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร ถ้าคุณเรียนแล้วคุณรู้ว่าคุณไม่รู้อะไรเนี่ย นั่นแหละเรียกว่าเรียนอย่างประสบความสำเร็จ
Digital SME Conference Thailand
ต้องบอกว่าเวทีนี้เขารวมเอา speaker ตัว top ทุกคนคัดประสบการณ์เน้นๆมาเล่าให้พวกเราฟัง
การได้พูดคุยกับคนที่ทำจริงตัวจริง และเอามาเชื่อมกันกลายเป็นแผนงานเพื่อใช้ในการปรับตัวเนี่ยเป็นทักษะแห่งอนาคตเลย
เติบโตแข็งแกร่งอยู่รอดเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่ต้นทุนที่ต่ำสุดคือการหาความรู้ อย่างเช่นมางานเนี้ยมันได้ความรู้แน่นอน
กลั่นออกมาแล้วย่อยๆ เอาไปใช้งานง่าย ใช้ได้เลยเนี่ยคุ้มเกินคุ้ม
คุณจะเจอไอเดียใหม่ๆ ที่จะพาไปสู่การสร้าง New S Curve ของธุรกิจตั้งแต่ Scale Strong แล้วก็ Survive เข้ามาหาได้ที่งานวันนี้ครับ Digital SME สองพันยี่สิบสอง ครับ
ถ้ามัวคิดมากโอกาสบางอย่างอาจจะไม่มาถึงคุณครับ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเองครับ พลาดไม่ได้จริงๆ แล้วพบกันนะครับ